สวัสดีครับ วันนี้พบกับ NutSuwannate_Trains ครับก็ ก่อนอื่นเลยครับ ตอนนี้เวลา 1 ทุ่ม 9 นาทีครับ ผมอยู่บริเวณทางทิศใต้สถานีขั้นกระไดครับ ก็ รถพิเศษสินค้าห่อวัตถุด่วนขบวนที่ 985 กรุงเทพสุไหงโกลกครับ ก็ได้ผ่านไปครับ Special Train Number 985 from Bangkok to สุไหงโกลกครับ ว่ากันนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูการสับเปลี่ยนนะครับริ้วขบวน 251 252 ครับแล้วก็ชมขบวน 985 ชมไปแล้วนะครับ แล้วก็ขบวน 171 ครับที่สถานีประจวบคีรีขันธ์ครับ วันนี้วันที่ 3 กุมภาพันธ์นะครับ พุทธศักราช 2567 ครับก็เวลา 19:54 นาทีครับตอนนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 251 ธนบุรีประจวบคีรีขันธ์ครับก็ได้มาถึงสถานีประจวบคีรีขันธ์เป็นที่เรียบร้อยครับ Ordinary Train Number 251 from ธนบุรี to ประจวบคีรีขันธ์ครับ ก็ สำหรับขบวนนี้ครับปลายทางเขาอยู่ที่นี่นะครับ ก็คือสถานีประจวบคีรีขันธ์นั่นเองครับ และแน่นอนนะครับตอนนี้เป็น ปลายทางของเขาเรียบร้อย รถจักรขบวนครับเป็นอัสตอมหมายเลข 4110 ครับ ก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการสับเปลี่ยนริ้วขบวน 251 252 กันนะครับ ว่าเขาทำยังไงกันบ้างนะครับ ผมเองก็สงสัยว่า ตอนเนี้ย
ใช่
ระหว่างในช่วงการก่อสร้างทางคู่เนี่ยเขาก็จะมีการจัดเก็บริ้วขบวนยังไงสับเปลี่ยนกันยังไง
ไปประจวบ
เดี๋ยวเรามารับชมกันในคลิปนี้ได้เลยครับ
เขามาจอดนี่เลยใช่ไหม
โดยอย่างแรกก็เลยนะ
ใช่จอดนี่เลย
แล้วก็เช้าก็ไป
ครับก็ เขาทำการจอดส่ง
เช้าก็ไป
แล้วก็เอาหัวรถมา
ผู้โดยสารที่หน้าสถานีหลังเก่านะครับนี่ครับตอน
ขึ้นมานี่ล่างใช่ไหม
อ่านี่
นี้
กลับไปกลับมาเนี่ย
นี่ตอนแรกนี่ก็ยังนี่อยู่เลยอยากรู้อยู่เลยว่า
รถจักรก็ได้นำขบวน 251 ไปจอด ส่งผู้โดยสารนะครับยังปลายทาง
เขาจอดตรงไหนแล้วเดี๋ยวเขาสับเปลี่ยนยังไง
ที่หน้าอาคารสถานีหลังเก่านะครับโดย
อ๋อจอดตรงนี้นี่เอง
อย่างที่เราเห็นกันนะครับก็คือ
ไปเชียงรายเชียงใหม่อะไรที่ว่า
ขบวน 252 เนี่ยคือเขา
อะไรอ่ะ
เข้ามายังราง 3เลย
อืม
ออกไป
นะครับ ไม่ได้
พม่าออกไปนู่นเลยใกล้กว่า
จอด ราง 1 หรือราง 2 ครับ ก็คือทำการเปลี่ยนรางตั้งแต่ตอนทาง
ครับ นี่ไงจริงด้วยเขาถอย
ประแจทางทิศ เหนือของสถานีเลยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่ 2 ต่อไปครับเขาก็ทำการถอยริ้วขบวนครับนี่ถอยริ้วขบวน 252 ซึ่งมีตู้โดยสารอยู่ 5 ตู้นะครับ เข้ากลับมายังราง 3 นะครับชานชาลาที่ 3 ของ สถานีครับนี่ แล้วเดี๋ยวลองเดากันสิครับว่า แล้วเดี๋ยวเขาจะตัดรถจักรแล้วรถจักรจะวิ่ง ไปทางไหนครับลองเดาเล่นเล่นคิดเล่นเล่นกันดูครับ ผมเองก็แบบ คิดน่าจะมีเสียงอยู่ในคลิปอยู่นะครับ แต่ก็บอกเลยขนาดผมเองยังคิดผิดเลย <laughs> ครับก็เลยบอกแล้วนะครับที่วันนี้จะมาถ่ายคลิปนะครับว่าเขาทำการสับเปลี่ยนขบวน 251 252 กันยังไงครับนะ เราจะได้เก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเขาก็คงจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมเองก็เคยมาถ่ายการสับเปลี่ยนริ้วขบวน 251 252 เมื่อสมัยที่ยังไม่ได้ก่อสร้างทางคู่ครับ แล้วก็ สถานีประจวบคีรีขันธ์ยังเป็นแบบเดิมอยู่นะครับ มันก็จะต้องเปลี่ยนไปตาม ห้วงเวลายุคสมัยแล้วก็ รูปแบบสถานีที่เปลี่ยนไปนะครับ ตอนนี้เขาก็ ดันริ้วขบวนนะครับมาจนถึง ชานชาลาที่ 3 แล้วครับนี่ แล้วดูเหมือนว่าตอนนี้รถจะจอดหยุดสนิทแล้วนะครับหยุดนิ่งแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนที่ 3 ครับเอาแล้วถึงขั้นตอนที่ 3 เขาจะทำการตัดหัวรถจักรครับออกจากริ้วขบวนครับ แล้วก็เขาก็จะ หลังจากนั้นจะขับหัวรถจักรเนี่ยออกไปนะครับ ตั้งตัวเลยแนวประแจออกไปครับ แล้วลองเดาสิครับว่า เขาจะไปจอดที่ไหนแล้วจะ วิ่งผ่านรางไหนชานชาลาไหนครับ เพื่อที่จะไป ต่อริ้วขบวนอีกด้านหนึ่ง ลองคิดเล่นๆดูนะครับ ยังมีเวลาก่อนที่ อีกสักแป๊บหนึ่ง มันจะเฉลยในคลิปนะครับ หรือถ้าใครใจร้อนนะครับก็กดกรอคลิป
เขาตาม
<laughs> แต่ดูตามสเต็ปก็ได้นะครับ
จักไง
สำหรับวันนี้นะครับก็ ขบวน 985 เนี่ยก็คือล่าช้ามาเยอะมากครับพอสมควรเลยเป็น100 นาทีเลยนะครับ แล้วก็ ขบวน 252 เองก็ล่าช้าเหมือนกันครับ ฉะนั้นเนี่ยคือ 2 ขบวนนี้ก็เรียกได้ว่าก็มา
แต่ว่า
เวลาห่างกันไม่มากครับ
นะ
และแน่นอนครับพอ 252 ล่าช้าเนี่ยก็
ไม่ได้ล้างเลยนะรถไฟนะ
จะมีอีกขบวนหนึ่งตามมาก็คือขบวน 171 ครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือใกล้จะถึงสถานีประจวบแล้วนะครับ
มันล้างมันไม่ได้ล้างให้ใหม่เลยสี
ก็ทำให้วันนี้ได้ 3 ขบวนเลย
มันตามมันมีเข้ารอบตามวาระอยู่แต่ว่า
ฉะนั้นเราจะไม่ได้ มาชมแค่ในเรื่องของการสับเปลี่ยนริ้วขบวนผมจะพาชม
ไม่ มันคือวิ่งมาครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องล้างทุกครั้งนะ
ขบวน 171 ต่อด้วยเลยนะครับ อันนี้เกริ่นไว้ก่อนเลย
โอ้อันนั้นน่าจะยากสำหรับเขาอะ
ว่าแล้วก็ตอนนี้หัวรถจักร
ล้างแบบรถ
เคลื่อนตัวออกไปแล้วก็หยุดนิ่งแล้วนะครับนะหยุดนิ่ง เราจะนี่ครับสังเกตนี่นะครับ
นั่นอะไร
นี่ไงพนักงานเขากลับประแจแล้วนะครับ
กับประแจ
ก็แปลว่าแต่แดนนะครับ
อย่างนี้นี่เอง
หัวรถจักรก็น่าจะใช้
แล้วไปทางไหนอ่ะ
ราง 4นะครับในการ ขับเคลื่อนนะครับ เพื่อที่จะไป
อ๋อมันจะต้องถอยไปอีกใช่ไหม
ต่อยังริ้วขบวนอีกฝั่งหนึ่งครับเป็นการเตรียม
อ๋อนี่ไงก็คือ ตอนแรกเรานึกว่าเขาจะเข้ารางสองใช่ไหมไม่ใช่
ตั้งขบวน 252สำหรับ
เขาเอาเลี้ยวมาราง
การ
อ๋อ
สามแล้วเขาเข้ารางสี่เลย
ปฏิบัติหน้าที่ในเช้าวันถัดไปครับ นี่รถจักรก็มาแล้วครับ
แล้วไปสับเปลี่ยนกันแบบนี้
ไอ้คน
วิ่งเข้าราง4เป็นแล้ว
ตัดเมื่อกี้แหละขึ้นไปขับใช่ไหม
ครับก็แก้ไขนิดนึงนะครับ ขบวนที่ เดินทางมาจากธนบุรีมาจอดอยู่ที่นี่คือขบวน 251 นะครับ
แล้วมันถอย ถอย
เมื่อกี้ผมพูดถึง 252 เนาะ252
ไปแล้วนะ
เป็นขบวนที่จะทำขบวนในช่วงเช้ามืดนะครับ จากที่ประจวบคีรีขันธ์แล้วก็กลับไปยังสถานีธนบุรีครับ
ปึ๊บ อ่า
ขั้นตอนที่ 4 ครับรถจักรเขาวิ่งไปยันสุดทางแล้วครับ และทีนี้
อ่า เราก็จะมาต่อปุ๊บ
เขาก็ เลยประแจไปอีกครับ แล้วก็กลับ
นี่
ประแจพอหลังจากนั้นเขาก็วิ่งเข้าราง3ในอีกฝั่งหนึ่งครับแล้วก็นี่ครับค่อยๆเคลื่อนตัวมาแล้วก็เริ่มชะลอความเร็วครับ และสุดท้ายครับก็คือเขาก็จะมาต่อกับริ้วขบวน 252 นั่นเองครับ ซึ่งพอต่อริ้วขบวนเสร็จเชื่อมต่อขอพ่วง ต่อท่อลมอะไรต่างๆเสร็จนะครับก็จะทำการ ดับเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ทำการ พักริ้วขบวนสำหรับ การ
แต่ละ
เตรียมในการปฏิบัติหน้าที่วันต่อไปซึ่ง จริงๆอันเนี้ยที่ผมถ่ายมาท่านผู้ชมอาจจะเห็นแค่ในห่วงของ
มันต้องมีตับเบรกด้วยไม่ใช่เหรอ
การสับเปลี่ยนริ้วขบวนนะครับแต่ว่าในห่วงระหว่างที่ก่อนหน้านั้นนะครับที่ว่าเขาส่งผู้โดยสารจนถึง
มันไม่ต้องมีท่อเบรกใส่
ขบวนรถเนี่ยถูกถอยริ้วขบวนกลับมาเนี่ย
ต้องลองถามเขาดู สุดยอดเลย
ในระหว่างนี้เขาก็จะมีพนักงานที่เขาทำความสะอาดนะครับ
ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีประจวบคีรีขันธ์
ทำความสะอาดเก็บ
เป็น
ความเรียบร้อยของริ้วขบวนด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับแป๊บเดียวขบวน
ขบวนรถเร็วเลขที่ 171
171 ก็จะเข้าประจวบคีรีขันธ์แล้วนะครับผมก็เลยเดินมาที่ทางทิศใต้ครับเวลา 20:23 น.ครับ ตอนนี้ขบวน 171 นะครับเป็นรถเร็ว 171 เดินทางจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
ที่ดูที่ทางขึ้นตรงนี้เหรอ
ปลายทางสุไหงโกลกครับกำลังจะเข้าสู่สถานีประจวบคีรีขันธ์ครับ
ใช่ครับไป
Rapid Train number 171 from กรุงเทพอภิวัฒน์
มันรู้ไหมระยะรถการเข้า
Central Terminal to สุไหงโกลก
ไฟสว่างนะ
สว่างอันนี้รถจักรใหม่ป่ะ
ครับก็ แสงสว่างจ้ามาเลยครับก็รถจากทองบวนเป็น QSY นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเป็นหมายเลขอะไรครับ
แล้วไอ้ที่ ทำอ่ะ
อันนั้นมันตู้โดยสาร ใช่
ใหม่เลย
ไม่ใช่
เห็นว่ามันยังเช็คระบบเบรกอีกอย่างนึงไหม
เขายังเช็คระบบอยู่
ไฟสว่าง
สว่างมาก
หัวใหม่
มาแล้วครับรถจักรทำการเป็น QSY หมายเลข 5222 ครับก็ขบวนนี้จอด รับส่งผู้โดยสารแค่ 1 นาทีนะครับ ก็ตอนนี้เตรียมตัวนะครับที่จะออกเดินทางต่อครับ สำหรับขบวน 171 เองครับก็ถ้าออกจากสถานีประจวบคีรีขันธ์แล้ว เขาก็จะไปจอดสถานีถัดไปเป็นสถานีบ้านกรูดนะครับ ก็เป็นรถเร็วขบวนแรกนะครับของสายใต้ที่มุ่งลงใต้ครับขณะนี้เวลา 20:25 น.ครับ ตอนนี้ขบวน 171 ก็ได้รับสัญญาณปล่อยขบวนรถแล้วครับเตรียมสำหรับการออกเดินทางต่อครับ ว่าแล้วก็เดี๋ยวมารับชมกันครับว่าขบวน 171 วันนี้เขามีริ้วขบวนยังไงพ่วงตู้โดยสารมากี่ตู้ครับ ก็เป็นการรับชมนะครับก่อนจบคลิปในวันนี้ครับ
ขบวนรถออกจากประจวบคีรีขันธ์ไปรับถึงสถานีบางปันใหญ่บางพลูต่อไปตามลำดับครับ
โอ้พ่วงตู้โดยสาร 15 ตู้เลยเหรอครับเนี่ยผม ไม่ได้ติดตามมานานนะครับ ยังจำได้แค่ว่าช่วงหลังๆมาเห็น 171 พ่วงแค่ประมาณ 11-12 ตู้เองครับ ก็ถือว่าดีเลยนะครับ เป็นทางเลือกให้ผู้โดยสารครับ ได้มี พื้นที่ในการนั่งครับ ก็ วันนี้คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ